ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงวัวนะครับของท่านผอ.นะครับผอ.อาทิตย์นะครับว่าท่าน เลี้ยงยังไงลักษณะไหนนะครับ ท่านมีวัว แม่พันธุ์ถึง 30 กว่าตัวนะครับ แล้วก็วัวขุนอีก 30 กว่าตัวนะครับ ว่าท่านมีเทคนิคการเลี้ยงยังไงนะครับที่คำแนะนำต่างๆเลย เดี๋ยวให้ตอนนี้มาพบกับท่านผอ.เลยนะครับ ท่านบริหารจัดการยังไงนะครับ เจ้าของ ครับครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านพี่นิกรนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ
ครับ ครับก็ ครับครับ
วันนี้ถือว่าเราได้มีโอกาสที่จะนำเอาองค์ประสบการณ์และความรู้นะครับในการบริหารจัดการนะครับผมเองก็ทำหน้าที่บริหารโรงเรียนนะครับ
ครับ ครับ
มีเวลานะครับเสาร์อาทิตย์วันหยุดนะครับก็ใช้เวลาที่มีในการที่จะดูแลวัวทั้งวัวขุนนะครับตอนนี้ก็30กว่าตัวแล้วก็มีวัวแม่พันธุ์อีก ประมาณ30เศษๆนะครับรวมแล้วก็60กว่านะครับก็ใช้แรงงาน ตัวเองเป็นหลักนะครับแล้วก็มีแม่บ้านแล้วก็
ครับ อ๋อ
ลูกชายเล็กๆ ตอนนี้ก็อยู่ป.4 นะครับก็มาช่วยในการให้น้ำ ดูแลเรื่องของอาหาร
ครับผม
โดยหลักผมก็จะใช้อาหารที่มีอยู่ก็คือหญ้าเนเปียนะครับที่ปลูกไว้นะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีหญ้า หมัก ตัดแล้วก็มาหมักนะครับ
อ๋อ
ผสมแบบ TMR ครบส่วนนะครับก็มาให้วัวที่เป็นแม่พันธุ์
ครับผม ครับผม
ส่วนวัวที่ขุนก็จะใช้อาหารข้น
ครับผม
ผสมตาม เขาเรียกว่าตามอายุการขุนนะครับก็คือเริ่มต้นขุนก็ใช้อาหารข้น 30% อาหารหยาบก็จะเป็นพวกหญ้าหมักพวกหญ้าสด 70% นะครับแล้วก็วัวที่เราขุนมาได้ ถือว่าอยู่ในช่วงกลางของการขุนนะครับประมาณ5เดือนนะครับ ก็จะให้เป็น อาหารข้น 50% อาหารหยาบอีก 50% นะครับส่วนอาหารของวัวพร้อมที่จะออกก็คือช่วงปลายนะครับก็คือจะเอาไปชำแหละเอาส่งเข้าโรงเชือดเนี่ยนะครับก็จะใช้อาหารสูตรอาหารข้น 70% นะครับส่วนอาหารหยาบก็จะเป็น 30% นะครับตรงนี้นะครับ
ครับผม
เรื่องอาหารของโคขุนก็คงจะเป็น3ส่วน3สูตรตรงนี้นะครับส่วนต่อไปจะเป็นแม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์ที่จะใช้ในการผลิตลูกโคเพื่อที่จะมาขุนนี่ก็จะเป็นแม่พันธุ์ที่ได้เป็นลูกผสมหรือที่เราเรียกว่า
ครับครับ
ไทยใหญ่นะครับแล้วก็สายพันธุ์โดยตรงก็อย่างเช่นบามันนะครับบามันตัวแดงๆสี
ครับ
เข้มๆหน่อยเนี่ยนะครับ แล้วก็ยังมีวัวสายพันธุ์พรีเมียมเขาเรียกเกรดพรีเมียมนะครับก็คือพวก ชาโลเล่นะครับแบงกัสนะครับ พวกนี้ก็จะผสม สายพันธุ์พรีเมียม ทั้งหมดเลยนะครับก็คือชาโลเล่ยืนเป็นหลักนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีพวก วากิว แล้วก็จะเป็นซิเมนทอน นะครับแล้วก็จะเป็น
ครับผม
แบงกัสก็จะมีนะครับ
โอ้
เป็
นี่เป็นแม่พันธุ์เนาะครับ
นลูกโคนะครับผลิตลูกโคที่จะนำมาใช้ในการขุนนะครับการเลี้ยงแม่พันธุ์นะครับก็อาหาร
ครับ
ก็ต้องเป็นโปรตีนอย่างน้อย 14% นะครับที่เราจะให้นะตามความสมบูรณ์ของร่างกายของวัวนะครับถ้าอ้วนอยู่แล้วนะครับก็จะ อยู่ที่ประมาณ 10% ประมาณนี้นะอาหารที่จะให้แต่ละวันนะ
ครับผม
อาหารข้นก็จะประมาณ 2% นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟาง แล้วก็หญ้าสดที่ให้นะครับ อันนี้ก็เลี้ยงมา8 ปีแล้วนะครับสำหรับแม่พันธุ์นะสำหรับวัวขุนก็ย่างปีที่ 3ถามว่าอยู่ได้ไหมนะครับ
อ๋อ ครับครับ ประสบการณ์เยอะเนาะครับ
เลี้ยงตรงนี้นะครับ
ครับครับ
ก็ถ้าเราควบคุมแม่พันธุ์เนี่ยให้รอบสัตว์
ครับ
หลังจากที่ลูกให้ลูกแล้วเนี่ยนะครับ ให้สามารถที่จะผสมภายใน3 เดือนแต่ไม่น้อยกว่า45 วันเนี่ยนะครับผมว่าเกษตรกรเราอยู่ได้แล้วก็ น่าจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ ในอนาคต แต่การเลี้ยงวิธีการเลี้ยงก็ต้องปรับ จากแบบเดิมที่เราเคยเลี้ยงตั้งแต่บรรพบุรุษเรามา ก็ต้องปรับมาเป็นผสมผสานสมัยใหม่นะครับตอนเย็นนี้ก็เริ่มงานเนี่ยก็ประมาณสัก 5:30 นนะครับ เลิกอีกทีก็ประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆนะครับ
ครับ
ตอนเช้าก็ตี 4เนาะเป็นกิจวัตรตี 4ถึง
อืม
ประมาณ 6:30 นนะครับก็ต้องเตรียมตัวไป บริหารจัดการโรงเรียนต่อไปนะอันนี้คือวิถีชีวิตนะครับผมนี่จะส่งที่พลนางคำแล้วก็บีฟนครพนมนะครับ
อืมครับ
เกรดสูงสุดนี่ก็จะอยู่ที่ 3.5 ที่ผลิตได้นะครับต่ำสุดก็ ประมาณ 2.5 นะครับอันนี้คือ แย่ที่สุดและ 2.5 นะครับแต่ว่าไม่ ประมาณ 0.1% ที่กินนะครับของแม่พันธุ์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ ถ้า แม่พันธุ์เราคุม ความเป็นสัตว์ได้ภายในหลังจากคลอดลูกแล้วภายใน3 เดือนหรือ90 วันเนี่ยนะครับแล้วสามารถผสมลูกติดได้ ถือว่า เรามีอนาคตนะครับคนเลี้ยง
ครับผมอ๋อ
สามารถที่จะอยู่ได้แบบสบายๆนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่การทำอาชีพเนี่ยเรา
อ๋อ
ไม่ว่าอาชีพอะไรถ้าเราทำคนเดียวนะครับไม่มีเครือข่ายนี่มันก็ ไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าให้ความยั่งยืนได้เพราะนั้นก็พยายามที่จะรวมกลุ่ม
อ๋อ
นะครับตอนนี้ก็กำลังดำเนินการในการที่จะจัดตั้งเป็น
อ๋อ
เขาเรียก
เป็นสหกรณ์อ๋อเป็นสหกรณ์อยู่เนาะครับ
สหกรณ์นะครับ สหกรณ์ก็คือคนที่เรามีแนวคิดมีอุดมการณ์ที่เราประกอบอาชีพคล้ายๆกันเนี่ยมารวมกลุ่มเพื่อที่จะบริหารจัดการให้
อืม
ผลผลิตของเราเนี่ย สามารถที่จะเขาเรียกว่ามีรายได้ นะครับขายแล้วมีราคา ที่มันสอดคล้องกับ ต้นทุนนะครับให้มีผลกำไรสามารถที่จะ ประคองชีวิตดำรงชีวิตเนี่ยอยู่แบบสุขสบายมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่เราคุยกันนะครับ
อืมครับผม
เพราะว่าอาชีพเกษตรทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นยางพาราก็ดีข้าวก็ดีถ้าเราไม่มีหน่วยงานหรือไม่มีองค์กร หรือมีองค์กรที่เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็จะถูกเขาเอารัดเอาเปรียบ
ครับครับ
แต่ถ้าเราสร้างองค์กรของเราแล้วเรา มีข้อตกลงร่วมกันมีการต่อรองกับ พ่อค้าหรือคนที่มาใช้บริการกับเราเนี่ยแล้วมันมีความเหมาะสมนะครับมีความเหมาะสมปั๊บกับบริหารจัดการดีก็จะทำให้ราคาสินค้าราคา ของที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยมันมีผลกำไร โดยที่เราคำนึงถึงความเหมาะสมไม่เอาเปรียบผู้บริโภค ผมว่ามันก็จะทำให้อาชีพของเราเนี่ยมันมีความมั่นคงมีความยั่งยืน สามารถที่จะ
ครับผม
ถ่ายทอดให้ลูกหลานเราเนี่ย มาดำเนินรอยตามเรานะครับก็เหมือนกับหลายๆอาชีพที่เราบอกว่ามันมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการเนี่ยเราบอกว่ามั่นคง นะครับ แต่ทำยังไงเกษตรกรของเราเนี่ยถึงจะมีความมั่นคงอันนี้เป็นโจทย์หลักที่ทำให้ผมต้อง หันมาพัฒนาเพราะว่า บรรพบุรุษของผมเองเนี่ย
ครับครับ
พ่อแม่ผมเองก็เป็นชาวไร่ชาวนา
อ๋อครับครับ
ผมไม่ได้เกิดจาก
อ๋อ ไม่
ฐานะจากครอบครัวที่มีฐานะที่มีความร่ำรวยนะครับ
อืม
ก็เลยมาถึงจุดนี้และมาเป็นผู้บริหารสถานศึกษาซึ่งผมก็ พัฒนาคน
ครับ
นะครับ เป้าหมายคือพัฒนาคุณภาพชีวิตเขาให้ดีขึ้นเมื่อเขาเติบใหญ่
อ๋อ
ก็เลยมาคิด มาดูแล้วบริบทพื้นฐานของอำเภอโพนสวรรค์เราเนี่ยก็เป็นเกษตรกรเป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะอาชีพปศุสัตว์ นะครับหลายคนถ้าพูดถึงการเลี้ยงวัวแล้วขยาดกลัวนะครับ
อ๋อ ครับครับ
ทำไปแล้วขาดทุนนะครับ ก็เลยมาหาองค์ความรู้มาใช้ทุนตนเองในการที่จะดำเนินกิจการ มาดูว่าผลกำไร ต้นทุน มันขาดทุนหรือมีผลกำไรเท่าไหร่ยังไงต่อตัวถ้าเราจะขายเนี่ยนะครับ ขายราคาเท่าไหร่นะครับขายยังไงถึงจะ เป็นธรรมทั้งผู้ซื้อและก็ผู้ขาย
อืม
คนประกอบอาชีพนี้อยู่ได้อันนี้คือเป้าหมายนะครับที่ทำ
นะครับ ต้อง เราต้องรู้เนาะ ต้องรู้ทุกอย่างเนาะอาจารย์
ครับ แต่นี้
สำคัญคือความรู้เนาะครับ
ครับประสบการณ์จากประสบการณ์ 7-8 ปีตรงนี้ก็เลย
อ๋อครับ
คิดว่าถ้า ผู้ประกอบการหรือผู้เลี้ยงวัวเนี่ยนะครับ พัฒนาอาชีพของเราเปิดโลกทัศน์ เปิดแนวคิดที่จะรับเอาวิชาการใหม่ๆเข้ามาครับ
ครับผม
ผมก็คิดว่า จะเป็นการรักษาอาชีพการเลี้ยงวัวของเราเนี่ยได้ ในอนาคตยังอยู่ได้ยังทำต่อไปได้ นะครับ คิดว่าเรื่องของความกลัวในการที่จะขาดทุนเนี่ยลดน้อยลงนะครับ ก็อยากจะฝาก นะครับฝาก พี่น้องเราฝากผู้ชมนะครับ
สำหรับ เนาะ
ได้ให้ความสนใจให้ความสำคัญในเรื่องของหลักวิชาการที่เราจะนำมาปรับใช้
สำหรับ
นะครับหลักวิชาการอย่างเดียวก็คงไม่พอก็ต้องหาคนที่มีประสบการณ์จริงๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ร่วมกันช่วยกันอย่าต่างคนต่างทำ มีปัญหาอะไรก็ประสานติดต่อกันคุยกันนะครับ
นะครับ มีอะไรก็
ผมเชื่อว่าเราจะเข้มแข็งนะครับเราจะ
ครับ
มี เขาเรียกว่ามีพลัง
ครับ
นะครับแล้วก็จะทำให้อาชีพของเราเนี่ยอยู่คู่กับคนไทยวิถีชีวิตของชาวอำเภอโพนสวรรค์เราเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะทำให้เขาเรียกว่า สังคมเรามีความสุขอำเภอเรามีความสุขลูกหลานเรามีความสุขต่อไปครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่นิกรโคตรมิตรนะครับวันนี้ที่มาเยี่ยม
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับมา
<laughs> ครับ
ถือว่ามาเอาเป็นผู้เขาเรียกอะไรเป็นคนกลางในการที่จะ
ขอบคุณมากๆนะครับอาจารย์ ครับครับ
ถ่ายทอดนะครับผมเองอยู่ผมก็มาพูดคุยธรรมดานะครับแต่วันนี้มีการบันทึกถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสื่อในการที่จะเรียนรู้นะครับทั้ง
อืมครับ
ชาวบ้านเองหรือทั้งลูกหลานเราเองนะครับในการที่จะศึกษาในการที่จะสืบสานต่อไปร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนาครับก็ขอขอบคุณไว้ในโอกาสนี้
ครับตอนนี้ก็มาที่ แปลงหญ้าของท่านผอ.นะครับท่านผอ.อาทิตย์นะครับเดี๋ยวท่านให้คำแนะนำอีกนะครับ ถ้าจะเลี้ยงวัวนะครับสิ่งสำคัญก็คือแปลงหญ้านะครับท่านแนะนำมานะครับให้ท่านแนะนำอีกครั้งครับครับสวัสดีครับท่านผอ.
สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ เรื่องของการเตรียมแปลงหญ้านะครับซึ่งผม ทำ กิจกรรมของเรากิจการของเราก็คือเลี้ยงวัวนะครับ ก็โดยการนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของ องค์เหนือหัวรัชกาลที่9ของเรามาปรับใช้นะครับก็คือ3ห่วง2เงื่อนไขนั่นแหละนะครับ ก็จะมีอันนี้ก็คือว่าเป็นภูมิคุ้มกันหนึ่ง
ครับ
นะครับในการประกอบอาชีพของเราก็คือ ภูมิคุ้มกันยังไงก็คือถ้าเกิดว่าอาหาร นะครับ ของเราที่ใช้อาหารข้นนะครับถ้าบังเอิญว่าอาหารของเราหมดนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสำรองหนึ่ง แล้วก็ยังเป็นหลักด้วยนะครับเพราะว่า นอกจากเราจะ เป็นสำรองแล้วเราจะเอาหญ้าตรงนี้ตัดแล้วก็ไปบดหมัก
อ๋อตัวนี้ก็สำคัญมากเหมือนกันนะครับ
นะครับก็เป็นอาหารข้น ให้วัวได้เป็นสิ่งจำเป็นนะครับสำหรับผู้ที่จะคิดที่จะทำอาชีพการขุนวัวก็ดีหรือเลี้ยงแม่พันธุ์ก็ตามนะครับ
ครับครับ ครับ
ถ้าขาดตรงนี้แล้วถือว่ามันจะเป็นภาระและเป็นปัญหาหลัก นะครับเพราะว่าอาหารเราจะไม่เพียงพอนะครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็นหญ้าพันธุ์หญ้าเนเปียนะครับ เนเปียปากช่องหนึ่งนะครับตัวนี้
ครับ
ก็ไร่หนึ่งเนี่ยก็จะสามารถที่จะ เลี้ยงวัวได้ประมาณ 7-10 ตัวนะครับอย่างถ้าดูแลดีๆนะครับอันนี้ อายุประมาณ56 วันนะครับที่เราเห็น
สวยงามมากเนาะครับ
ประมาณ56 วันนะครับก็สามารถที่จะตัดแล้วก็บดให้วัวได้เลยนะครับ
ครับครับ แปลงหญ้าของท่านนี่สวยงามมากเลยครับ เนี่ย
เนื่องจากว่ามันอยู่ใกล้
ครับ
มูล นะครับ ของโคนะครับก็เลย
ครับครับ
เอามาให้
ครับ
นะครับ ตรงนี้ที่แบ่งๆหน่อยนี้ก็วัวหลุดออกจากฟาร์มนะครับ
อ๋อ อ๋อครับครับ
ก็เอามา กัด
เดี๋ยวเดินดู
มากิน
<coughs> คอกวัวของท่านเนาะกำลังทำใหม่เนาะอาจารย์
อันนี้ก็คือปรับ
นะครับ
ที่จะปรับปรุงนะครับ
ตอนนี้กำลังปรับปรุงนะครับ
ปรับปรุงแล้วก็ขยายกิจการ
ขาย นะครับขายวัว <laughs> ได้เงินเยอะนะครับก็เลยมาปรับนะครับ
ได้ผลกำไรจากการขายวัวก็มาขยายกิจการ
คอก
เพื่อที่จะรองรับ
ของท่านนะครับคอกแรกๆก็แบบพอเพียงนะครับง่ายๆเลยนะครับใช้ไม้ใช้อะไรไป
ความ
นะครับแล้วก็ได้กำไรแล้วก็นี้ ทำโครงเหล็กเลยตอนนี้กำลังขยายกิจการนะครับ นะครับสิ่งสำคัญก็คือ แม่พันธุ์วัวหรือว่าเราต้องมีวัวก่อนนะครับแล้วโครงสร้างนี้ก็ ให้ได้กำไรจากวัวก่อนท่านว่า <laughs> ท่านแบบง่ายๆนะครับ ให้เลี้ยงเป็นก่อนแล้วต้องขยายนะครับคอกอีกครั้งหนึ่งสุดยอดนะครับ เป็นผอ.ที่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ <laughs> เป็นคนติดดินบอกว่างั้นท่านนะครับ ก็ผมก็รู้สึกดีใจนะครับมีผู้ส่งความรู้มีความสามารถนะครับ คล้ายๆว่าลงมารับหรือว่าเกษตรกรเรานะครับเป็นผู้ที่ให้ความรู้ ก็ท่านก็ พยายามนะครับให้คำปรึกษาหรือว่าโทรมาปรึกษาของท่านก่อนแล้วก็จะขึ้นเป็นเบอร์โทรของท่านไว้นะครับทางหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วขอบคุณท่านมากนะครับ ครับตอนนี้ก็ ให้ท่านผอ.แนะนำนะครับสำหรับ ท่านจะขุนวัวหรือการเลี้ยงวัวขุนนะครับให้ท่านผอ.แนะนำการเลี้ยงวัวขุนว่ามีเทคนิคยังไงนะครับ ขุนแล้วไม่ให้ขาดทุนลักษณะนี้นะครับขุนแล้วไม่ขาดทุนให้ได้กำไรงามนะครับ ท่านมีสูตรลับยังไงนะครับเดี๋ยวให้ท่านผอ.
วันนี้เราพบกันอีกนะครับในเรื่องของการเทคนิค
ครับ
ในการขุน
ครับ
วัวทำยังไงถึงจะให้มีผลกำไรที่ดีนะครับ หลักง่ายๆนะครับการขุนวัวเนี่ยก็ต้องเป็นวัวที่สามารถขุนแล้วให้คุณภาพเนื้อนะครับดีนะครับ คุณภาพซากดีนะครับ อย่างวัวพันธุ์ที่เราสามารถที่จะนำมาขุนให้ เป็นพรีเมียมนะครับเกรดดีเนี่ยนะครับ เกรดดีหมายถึงว่าเกรด3ขึ้นไปเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นพันธุ์อันนี้อย่างนี้ก็เป็นชาโลเล่นะครับ
ครับ
เป็นชาโลเล่นะครับ ทั้งหมดเนี่ยชาโลเล่หมดเลยนะครับ จะมีแบงกัสนะครับซึ่งออกไปแล้วนะครับออกไปแล้ว แบงกัสจะเป็นสีดำนะครับ แม่พันธุ์ก็ต้องเป็นแม่พันธุ์ที่ ต้องเป็นแม่พันธุ์ที่ให้ลูกดีนะครับให้ลูกดีเป็นยังไงนะครับก็คือลูกออกมาแล้วเนี่ยนะครับมี รูปร่างมีโครงสร้างค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแล้วก็เป็น พันธุ์ออกมาแล้วเป็นพันธุ์เลือดของวัวที่จะนำมาขุนเนี่ยอย่าง สายพันธุ์ชาโลเล่ก็ต้องเป็นสายเลือด ระดับเลือดเนี่ยตั้งแต่ 50% ขึ้นไปนะครับ
ครับผม
อย่างตัวนี้นะครับแม่เป็นพื้นบ้านนะครับ
อ๋อตัวนี้เนาะ
ลูกออกมานี่ตัวนี้เนี่ยประมาณ 6 เดือนอายุประมาณ6เดือนนะครับยังขุนไม่ได้นะครับนี่ก็เตรียม
โอ้สวยเลยนะครับ ครับครับ
แยกจากแม่ออกมานะครับเพื่อที่จะให้ ชินกับการกินอาหาร
แต่ตัวสวยๆเนาะครับ
สำเร็จอาหารข้นของเรานะครับ ตอนนี้ก็อายุประมาณ6เกือบ6เดือนแล้วนะครับ5เดือนเศษๆนะครับ
ครับ
แม่พื้นเมืองตัวถัดไปนะครับตัวนี้ก็ขุนมา16เดือนแล้วนะครับอายุตัวก็ประมาณ35เดือนแล้วนะครับเกือบ3ปีแล้ว
ครับ
นี่ก็ครบ15 16เดือนแล้วนะครับก็พร้อมที่จะส่งเชือดได้แล้วนะครับก็รอคิวรอกำหนดนะครับ นี่นะครับ การขุนทุกวันนี้ก็เขาจะมาจับประมาณ15เดือนขึ้นไปนะครับ
ครับ
ตัวหนึ่งขนาดนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ600กว่ากิโลนะครับ600กว่ากิโลน้ำหนักมีชีวิตนะครับพอชำแหละแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ400เศษๆนะครับ ตัวหนึ่งถ้าเกรด 3.5 เนี่ยก็จะอยู่ประมาณแสน ต้นๆนะครับแสนต้นๆก็ถือว่า
อ๋อ แสดงว่าได้เยอะอยู่เนาะ
สามารถที่จะผู้ประกอบการเนี่ยผู้เลี้ยงเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้นะครับกำไรก็จะประมาณ 30,000 40,000 นะครับต่อตัว ถ้าเรา ผลิตได้ทุกเดือนหรือเดือนละ2ตัว3ตัวเนี่ยนะครับผมคิดว่าสามารถที่จะยึดเป็นอาชีพหลักได้
ครับเลี้ยงแล้วไม่ขาดทุนเนาะอาจารย์
ครับไม่ขาดทุนนะครับถ้าเราดูแลอาหารสูตรเหมือนที่ผมว่า
ครับ
เริ่ม นะครับใช้อาหารหยาบ 70% นะครับ แล้วก็อาหารข้นอีก 30% นะครับเมื่อขุนมาได้ระยะหนึ่งสมมติว่า15เดือนเนี่ยแล้วก็5เดือนแรกก็ใช้สูตรแรกนะครับสูตรกลางนี่ก็คือช่วงกลาง จากเดือนที่6ไปถึงเดือนที่10แล้วก็ใช้อาหารข้น 50% อาหารหยาบอีก 50% นะครับ ทีนี้บางคนไม่เข้าใจว่าอาหารข้นคืออะไรอาหารหยาบคืออะไรนะครับอาหารข้นของเราก็คืออาหาร พวกที่ให้โปรตีนนะครับให้พลังงานพวกนี้ถือว่าเป็นอาหารข้นอย่างหลักๆเนี่ยเขาใช้ก็จะเป็นอาหาร ก็จะเป็นกากถั่วเหลืองเนี่ยนะครับซึ่งกากถั่วเหลืองนี่ก็ แล้วแต่บริษัทนะครับบางบริษัทก็ให้โปรตีนประมาณ 46% 48% เนี่ยถือว่าเป็นอาหารข้นนะครับ แหล่งพลังงานอย่างเช่นพวกรำ พวก มันสำปะหลังนะครับสำปะหลัง มันเส้นเนี่ยมันแห้งนะครับก็จะเป็นแหล่งตรงนี้นะครับแล้วนอกจากนั้นก็จะเป็นพวก แร่ธาตุต่างๆที่จะปรับสมดุลในร่างกายนะพวกวิตามินที่ให้วิตามินพวกนี้ น้ำก็สำคัญนะครับน้ำก็ต้องเป็นน้ำที่สะอาด
ครับผม
ไม่ใช่น้ำเน่าน้ำเสียแล้วเราไม่ทำความสะอาดอันนี้ก็ต้องเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับเรื่องของการทำความสะอาด นะครับก็ เป็นอีกปัจจัยหนึ่งในการที่จะป้องกันโรคเพราะว่า วัวนะครับมันก็รักความสะอาดเหมือนคนเราถ้ามันมีความสะอาด มันอยู่ในที่สะอาดมันก็มีความสุขมันก็กินอาหาร นะครับมีความสุขมันก็ร่างกายก็แข็งแรงนะครับการสร้างไขมันแทรก ในเนื้อก็จะดี ซึ่งมัน เขาวัดเป็นคุณภาพของเนื้อนะครับอันนี้คือหลักโดยทั่วๆไป การทำวัคซีนนะครับการให้ยา ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่มีปัญหานะครับวัวที่เราเริ่มขุนเนี่ยก็
ครับผม
ยืนพื้นที่ปีครึ่งนะครับ ไม่เกิน3ปีนะครับวัวเนี่ยถ้าเกิน3ปีแล้วก็จะทำให้เนื้อคุณภาพเนื้อไม่ค่อยดีนะครับก็มี
อ๋อครับ
เคล็ดลับนะครับที่ตามเวลาที่จำกัดก็เท่านี้แต่ว่าในเรื่องของ รายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยก็ต้องมาศึกษาเนาะต้องมาเรียนรู้ต้องมาปฏิบัตินะครับก็ยินดีรับนะครับ
ครับครับ ครับ
รับคนที่จะมา เรียนรู้นะครับมา
อ๋อครับครับให้
อยู่ด้วยมาทำ จนกว่ามั่นใจที่จะไปประกอบอาชีพในเรื่องของการทำโคขุนนะครับ
ครับ
ก็ยินดีนะครับให้ความรู้
โทรมาปรึกษาอาจารย์ก่อนก็ได้เนาะ
ยินดีครับยินดี
เบอร์อะไรครับพออาจารย์ ครับ
098 265 5012 นะครับผอ.อาทิตย์ธารวงศ์
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับพี่นิกร
ครับครับขอบคุณมากครับนะครับนี่นะครับเป็นผอไม่ธรรมดานะครับ <laughs> ผอติดดินจริงๆนะครับท่านก็มีอาชีพอยู่แล้วนะครับก็ยังไม่ลืมบรรพบุรุษของเรานะครับเป็นเพราะว่าพ่อแม่ของท่านก็เป็น ชาวไร่ชาวนานะครับท่านก็เลยมาส่งเสริมตรงนี้นะครับเพื่อให้เกษตรกรเรานะครับได้ศึกษาเพิ่มเติมส่วนไหนที่ เราจะเอาไปปรับใช้กับครอบครัวของเราหรือว่ากับตนเองนะครับก็ เอาไปปรับใช้นะครับตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะครับขององค์พ่อหลวงของเรานะครับเพื่อให้เหมาะสมกับครอบครัวเราขอบคุณท่านอีกครั้งนะครับท่านผออาทิตย์นะครับขอบคุณมากครับ